เนี่ยจ้ะอุ้ย กินคำใหญ่ๆ
อืม
อืมพี่น้อง
อืม
ซาซิมิอีสานเห็นไหม ลองมึงลูก เพิ่นอยากกินจ้ะ
สุดยอด
อืม อืม
อืม เฮ้ยลองมึงนะ อืม
อืม อืม
เนื้องามแห้ง
อืมอย่างงามเนาะ อ๋อ ตอน
โอ้ยมัน เสือฮ้องไห้ครับผม
เสือร้อนนะน่ะ
ที่ละครับโอ้ยเสือที่ละสุดยอดเลย
เสือครับ
เสือเหรอ
เนื้อเสือเขาเรียกลูกเนื้อเสือ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนครับกลับมาพอกันที่เรากับช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์ครับ เมื่อนี้ร้านสาวบัดนี้เพิ่นอยากกินจุเนาะ ร้านสาวหรือปะ
<laughs> น้องจ๋าอยากกินจุเบียร์อยากกินย่างเสือ <laughs>
พอดีเพิ่นว่า วันวันอาทิตย์เฮ็ดให้กินเนี่ยเพิ่นบ่ได้ไปโรงเรียนนะครับ ก็เลยจัดให้เพิ่น ก่อนสิไปกินนำกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์เด้อครับผม แล้วก็ขอโทษขออภัยสำหรับผู้ที่บ่กินดิบเนาะครับเนาะ
คนบ่กินเนื้อบ่กินดิบ
แล้วก็มื้อนี้ก็สิมีสุกมากครับเสือฮ้องไห้ย่างมาเรียบร้อย
จ้า
มามาครับพี่น้องมากินนำกันครับผม
เนาะอุ้ย
ข้าวเหนียวฮ้อนๆข้าวสวยข้าวไหม้ครับ
เสือห้องไห้จ้าพี่น้อง
ข้าวไหม้พี่น้องสวยเลย
นี่เลย ชิมเลยลูก อืม ตัวก็กวนอีกแล้ว อืม
อ้วนครับ
สวยครับ
โอ้ยพี่น้องสดๆเลยแหละ
รับปะ
อือ
อืม อืม ยืนกินแบบนี้ <laughs> เนี่ยจ้ะอุ้ย กินคำใหญ่ๆ
อืม
อุ้ยพี่น้อง
อืม
ซาซิมิอีสานเห็นไหม ลองมึงลูก เพิ่นอยากกินจ้ะ
สุดยอด
อืม อืม
อืม เฮ้ยลองมึงนะ อืม
อืม อืม
กินเชื่อเลย สามสิบกลีบเลยเนี่ย
อืม
อืม
เดี๋ยวว่าสันจะว่าสี่จ้ะพี่น้อง
สวัสดีสุขแล้วครับ
สาวบ้านนี้กินอัน กินเป็นเบิร์ดจ้ะเพราะว่าพ่อแม่พากิน
ครับ ห่อเลยมันห่อสามสิบกีบก็ตับห่อไปเลยมันเนี่ย ห่อแล้วก็เอา โจ๊ะพี่น้อง แซ่บบาดนี้ลงรถ
อืม อืม จบกองก่อนแล้วใช่ไหม อืม อืม แบบ อืม จ้ะ ตุ๋ยเข้าไปแบบนี้ อืม
อืม
<laughs> โหด
นุ่ม ใส่ <laughs> เอาไปเห็น กิน
ตอนไหนก็มีด้วย เมี่ยงซุปทั้งดิบจ้ะนี่ ลูกเต๋ากับพ่อยพลอยเลยพี่น้อง จ๋าจัดไปสองก่อนเมื่อกี้นะ
ขึ้นหอดบีก็จำด้วยเนาะ มาปอนน้ำ
อืมกรอบ อุ้ย เออว่ะกรอบ
กรอบปุ๊บก็ไปนุ่มวับ
อืม
พี่น้อง เนื้อเสือครับ
เนื้อเสือน้องจ๋า อู้พี่น้อง
จับขึ้นจับ
อืม
โอ้กดไลค์เนาะ
อืม ไม่เป็นไร
บ้านอยู่ในตลาดป่ะ
อืมมันอยู่ในตลาด ตัดอ่อยป่ะ ตัดตัดอ่อยมันมา
อืม
หลับเบิดเลย สามสิบกีบแม่นบ่
ชิมดู แต่ทำถูกแล้วนะ พันตับดู
สามสิบกีบพันตับ อะไรลูก
ครับพี่น้องโอ้ยตุยเอาตุยตุยรถน้องจ้าเอาครับ
กรอบ อืมอันนี้พันอันนี้กรอบลูก
ช่วงน่ะ
ถ้าเราไม่อยากกินข้าวเราก็เน้นกินเล่นก็ได้นะลูก กินเล่นไปเลยกินกับผัก
ลูกอีสานแท้ไม่ต้องยาก
อืม อืมอืม
กินไรคนมันแสบครับ ขายยังจ้า
ขายเหนื่อยจ้ะ <laughs> เอาป่ะจ้ะ
ซื้อมานี่ก็โลครึ่งราคา เดี๋ยวโลครึ่งครับกินตุยเลย กินสองคนกินโลหนึ่งร้านมานำจัดอีกครึ่งโล กินเด้อ
แซ่บ เสื้อห้องไห้ต้องเฝ้ากินด้วยลูก เพราะว่าอากาศมันเย็น
ไม่สมผักเลยในตัว
เอา ผักหลายอยู่ แซ่บปะ มันอยากกินมันเนี่ย
ผู้นึงเด็กกินเสือห้องหายย่าง
คุณเนี่ยกินจุ
จัดทั้งสองแบบรถ
เอาใจคนอ่ะ บ่กินดิบน้ำจ้ะ <laughs> บ่กินสุกดอก เตา เตาแซ่บ กรอบ ข้าวเหนียวห่อนๆเนาะร้านเนาะ เข้ากันขนาดเนาะ
ผู้ใดว่าข้าวมันว่าข้าวนะครับ ถ้าเนื้อสดจะไม่ขาว
ข้าว ข้าวเดียวเบิด
<laughs> ซึ่งเดียวกันกับปลาดิบครับกิน
คือเราเท่ามันเหรออืม
อืม คือกันเพราะมันมันบ่ขาวเลย
อืม
พันตับมา อย่าง
อยากกินน้ำ โอ้ย
อืม เข้าใจแล้ว จับบ่ อืม อืมแล้วก่อนเลยนะครับ <laughs> เอา อืมเคยเคยบอกแบบนี้
เคยยัง
บ่อืม กับสุก ผมเฮ็ดไปแล้วพี่น้องเนาะ เฮ็ดไปผมก็ดี กับสุกใส่มันหลด ผมบ่ได้มามานั่งวี่เด้อเพิ่นเด้อ ผมว่า
นั่งวี่ให้เขา
ผมว่าน้องจาน้องจา จาเป็นลูกเสือบ่ ลูกเสือ ของแท้กินดิบได้
เป็นยูวะ
ลูกลูกจาบ่ได้เป็นลูกเสือเอาเป็นหยังเป็นยุวกาชาดเพิ่นว่า โอ้
เนตรนารี
คักนะ เนี่ยนั่น
เนตรนารีเขาใส่กับอัน
เรื่องว่า
อหย่างฮะห้องห้องจานนี่เขาเอ่นว่าเนตรนารีหรือว่า ยุวะ
ดูว่า
อันไหน
เนตรนารีใส่ก็เล็กหน่อยแมันบ่
เนตรนารี
ประถมบ่
อืม
มัธยมไหมล่ะ
มัธยม
มหนึ่ง
มัธยมอืม แซ่บ กรอบ คือปลาแซลมอนเนี่ย ถ้าเฮ็ดตอนแบบนี้ ถ้าบ่แลบาง
อืม
อืม คือเลย <laughs> แซ่บ อืม
เออตับ
เอามา คุกร้อยหน่อยก็ลูกตาลนะ
บ่
เอาไปยัง
ครับ
<laughs> อิ่มบ่ เอาอีกบ่ <laughs> เอามา ตับมา
ตอนไหน
งามอีหลีเนาะงามเนาะ
อืมหนัง พันตับก่อน ครับ
ผู้สาวกินจุ สาวกินจุผู้บอกงามหนึ่งกินจุ
ในเบิดลุงสอนกินเบิด
<laughs> อืม อ๋อ แซ่บเนาะกินข้าวเดียวเบิดเลยวะ เต็มเขียง
สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์นี่นะครับผม กินผิดพลาดประการใดกินมุ่มมั่มกินขี้ยักกินขึ้นอิหยังกันแล้วแต่ ขอ ขอโทษขออภัยหลายๆครับ วันนี้ผมสามคนขอลาไปก่อนคลิปหน้ามาพบกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า